ไม่อยากเอาเมียมาเลยพ่อคุณเอ๋ยไม่อยากพกเมียมาเลยฉันกลัวเพื่อนเย้ยฉันกลัวเพื่อนเย้ยแต่ว่าวันนี้เราพกมาม่ามาค่ะ เราจะทำเมนู ผัดขี้เมามาม่ากันค่ะ ประกอบกันก่อนนะคะทุกคน ส่วนประกอบของเราก็จะมีเนื้อไก่ค่ะ ใบกะเพราค่ะ พริกกระเทียมค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตามมาม่านะคะเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากการใส่น้ำมันนะคะ ประมาณ กิ้งน้ำมันให้ทั่วค่ะ พริกกระเทียมค่ะลงมาเจียวเลยนะคะ ใส่ไก่ค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ไฟไหม้กระทะค่ะ คั่วต่อทุกคน โอ๊ย ไม่เป็นผัดกะเพราหรือว่าผัดขี้เมานะทุกคน ก็มีอาการไออาการอามโอ๊ยมาหมดทุกอาการ ใส่อะไรล่ะคราวเนี้ย ใส่อะไรล่ะคราวเนี้ยงงงงงง เตรียมเครื่องปรุงเลยทุกคนโอ๊ย สิ่งแรกใส่กะเพรามันไปเลยค่ะอย่าไปรีรอค่ะน้ำตาล ชูรส ผงปรุงรสรสดีหมูใส่หลายนัวหลายใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายก็เค็ม <laughs> ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ผัดนะคะทุกคน เร่งแก๊สขึ้นสักหน่อย โอ๊ย โอ๊ย เริ่มใส่กะเพรายิ่งจามค่ะทุกคน <laughs> อร่อย แซ่บอีหลี ขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ มาม่า แล้วก็ผักนะคะ ที่เราลวกไว้นะ ผัดเข้าไปเลยครับผม นี่ ยีๆ วนๆ แบบนี้นะคะ ป้าอ้วนจะเน้นแห้งหน่อยนะทุกคนนะ มันต้องทำแห้งๆ หน่อยนะ ไม่ชอบมีน้ำหน่อยนะคะทุกคน ไม่ชอบมีน้ำ <laughs> โอ๊ย อุ้ย สำลักนะทุกคน แล้วแต่ชอบนะ ใครชอบมีน้ำก็ใส่น้ำขลุกขลิกนะ แต่ป้าอ้วนไม่ชอบมีน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำในตัวเยอะ น้ำใจ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย หอมแล้วทุกคน ปัดโธ่ เสร็จแล้วครับ เอาค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เราจะเทผัดขี้เมาของเราเลยนะคะ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ผัดขี้เมาของเราเสร็จแล้วนะคะทุกคน ผัดขี้เมามาม่านะคะ โอ้โห น่ากินมากๆ เลยนะคะ แล้วทำได้เร็วมากๆ เลยนะคะ เพื่อนๆ สามารถเอาไปทำตามได้นะคะ ใส่มาม่านี่รสชาติอร่อยมากๆ กลมกล่อมมากๆ เลยนะคะ เส้นเหนียวนุ่มค่ะ ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมผัดมาม่าขี้เมากันเลยนะคะ ว่าอร่อยไหม ดูเส้นก่อน เส้นหนึบมากๆ ค่ะทุกคน รสชาติจี๊ดจ๊าดมาก เส้นนุ่มมากๆ เลยนะคะ รสชาติไม่เค็มมาก รสชาตินัวพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมไก่ค่ะ ไก่ของเรานุ่มมากๆ เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆ จะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว